วันนี้เรามีทีมใหม่จะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับ ก็คือจากคราวก่อนที่ผมทำทีมเจ้าตัวซอเบกับลูกมังกรเนี่ยก็คือประสิทธิภาพค่อนข้างดีแล้วล่ะ แต่ว่าไอ้ตัวที่เป็นราชีน้ำแข็งที่เอามายืนคู่กันเพื่อรับเท้าเจ้าสตาร์ดัสอย่างเดียวเนี่ยรู้สึกมันไม่ค่อยมีประโยชน์ประโยชน์น้อยไปหน่อยนะครับ นอกจากมาแช่แข็ง damage มีนิดหน่อยแล้วก็มายืนรับ debuff แล้วเนี่ยก็เลยลองเปลี่ยนตำแหน่งนั้นนะครับให้กลายเป็นเจ้าแก้วมังกร โดยเจ้าแก้วมังกรเนี่ยจะเอามารับตัว debuff ของสตาร์ดัสแทนนะครับ ซึ่งจะบอกว่าปกติผมจะไม่แนะนำพวกตัวที่เป็นใหม่ๆที่มันปั้นดาวยาก แต่ว่าจากการเข้ามาของเจ้า Snapdragon เนี่ยมัน buff ตัวเลือดของมังกรนะครับไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เจ้าตัวนี้ซึ่งมีลดเสียหายจาก skill อยู่แล้วอะทำให้ดาวน้อยนะครับก็พอจะเล่นได้อยู่ อ่ะทีนี้ในส่วนของอ่าท็อปปิ้งนะครับก็จะใช้เป็น Holy นะครับเป็น cool time แล้วก็ Pure cool time เจ้าตัวลูกมังกรก็ cool time เช่นเดิมซอเบก็เช่นเดิมนะครับ cool time เน้นออฟลอง cool time กับลดเสียหายอ่ะทีนี้ในส่วนของเจ้าแก้วมังกรเนี่ยเนื่องจากต้องต้อง boost damage ให้สูงกว่าเจ้าตัวซอเบนะครับเพื่อรับ จากเจ้าตัวสตาร์ดัสเนี่ยก็เลยจะเป็นโจมตีล้วน แล้วก็เน้นรับรองนะครับลดเสียหาย cool time โจมตี critical แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะครับจะเป็น cool time ให้เยอะที่สุดเท่าเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าเจ้าเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับซอเบนนิดนึงเหมือนกันก็คือเป็นกึ่งกึ่งปาฏิหาริย์นะ ยิ่งมันออก skill ในการพ่นไฟรอบสองนะครับได้ช่วงหลัง สามสิบ วิได้เร็วเท่าไหร่นะครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงตัดสินก็เลยจะเน้นไปที่ cool time เยอะนิดนึงนะครับออฟลองลดเสียหายจะอาจจะน้อยลงมาหน่อยก็ได้เพราะว่ามีลดเสียหายจากตัว skill ทำให้ยืนได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เจ้าทีมเนี้ยเนื่องจากว่าจะไม่ได้เน้น โจมตีในช่วงแรกมากนะก็เลยจะถอดตัวที่เป็นตำราออกไปนะครับแล้วเปลี่ยนมาเป็นตัวขนนกชีวิตแทน เพื่อให้เจ้าซอเบมีโอกาสสะสม stack ได้นานขึ้น ก็คือทั้งสองตัวที่เป็น damage หลักอย่างซอเบแล้วก็แก้วมังกรเนี่ยจะใช้วัดดวงนะครับในช่วงหลังหนึ่งนาทีจนถึง สามสิบ วิ เจ้าสองตัวนี้ถ้าเกิดเก็บ stack แล้วก็พ่นไฟใหญ่นะครับได้ตรงจังหวะมันก็จะใช้งานได้ดี แล้วก็เจ้าสองตัวนี้ได้รับความอึดเพิ่มเติมจากเจ้า Snapdragon นะครับทำให้ยื้อเกมได้นานขึ้นอ่ะเดี๋ยวไปดูไปทดลองให้ดูกันสัก สองสาม แมตช์นะครับ จะบอกว่า arena ในปัจจุบันนี้ตัวแปรสำคัญนะครับที่ทำให้เราเล่นไต่ระดับค่อนข้างจะยากก็จะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันก็คือเจ้าสตาร์ดัสนะครับที่ใช้ในการล้างนะครับปั๊บล้างเกาะอะไรไปหมดเลยนะ แล้วก็จะมีเจ้าตัวแก้วมังกรนะครับที่พ่นไฟใหญ่หลังสามสิบวิตัวนั้นเป็นตัวตัดสิน แล้วก็ซอเบก็เช่นกันนะครับเป็นสะสม stack หลังสามสิบวินะครับสามตัวนี้ทำให้ arena ตอนนี้ค่อนข้างจะไต่ยากมากๆ แล้วก็จะบอกว่าตัวที่แบบทำให้เราชนะทางมันไม่มีตัวไหนที่ชนะทางกันอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตทั้งตัวดาวก็ไม่ได้มีผลมากขนาดนั้นนะครับ มันเหมือนกับเป็นจังหวะสุดท้ายอะว่าลูกลับพลิกผันนะใครแบบพลิกกลับมาชนะในช่วงสามสิบวิสุดท้ายได้ก็ชนะไปนะครับทำให้แบบ การแก้ทางค่อนข้างจะทำได้ยากแล้วโอเคเดี๋ยวไปดู การตีกันนะครับ
จงเปล่งเสียงแห่งชัยชนะ
ก็ถ้าเพื่อนๆใช้ทีมที่คิดว่าดีที่สุดแล้วอ่ะในโอกาสแพ้ยังเยอะอยู่ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับบางทีบางจังหวะจริงๆมันมันแย่จริงๆอ่ะก็คือจังหวะที่แบบเราโดนเขาตบตายก่อน มันเหมือนกับการช่วงชิงจังหวะว่าใครแบบช่วงสุดท้ายอ่ะใครจังหวะดีกว่าก็ชนะไป ในอย่างแบบนี้นะครับก็คือพ่นไฟใหญ่เราออกตรงจังหวะพอดี
เป็นการละเล่นที่สนุกดีนี่
มันลบหลังโลกข้า ให้เป็นหน้าที่ข้า ให้เป็นหน้าที่ข้าให้เป็นหน้าที่ข้า
ก็เนื่องจาก arena ปัจจุบันมันไม่มันไม่แน่ไม่นอนแบบนี้ก็ เล่นให้มันสนุกละกันทีมไหนชนะบ่อยก็พยายามใช้ทีมนั้นเป็นหลักละกันนะครับ
ถอยไม่ได้แล้ว
ในของผมจะเน้นเล่นสนุกซะมากกว่านะก็คือแพ้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดชนะก็โอเคละ โอเคเดี๋ยวมาลองอีกสักทีมนะครับ เอาเป็น ช่วงนี้ที่จะเห็นเยอะสุดก็จะเป็นสตาร์ดัสแสงจันทร์นี่แหละนะ
รอดูหิมะแรกได้เลย
พยายามตีคนที่แต้มเท่ากันหรือสูงกว่าเป็นหลักแล้วกันนะครับ เพราะว่าถึงแพ้บ่อยๆก็ไม่เป็นปัญหา ก็เป็นอีกทีมนะครับที่ผมคิดว่าเล่นสนุกดีนะลองลองไปใช้กันดูได้นะ
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้แล้วเป็นหน้าที่ข้า
เนี่ยแล้วก็เวลาเหลือ Dragon กับ Dragon อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเสมอเพราะว่า damage Dragon มันยิงกันไม่เข้านะครับ โอเคก็จะมาทดลองให้ดูกันประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นอ้อจะบอกว่าทีมเนี้ยใช้ในการตั้งรับค่อนข้างดีด้วยนะผมก็ตั้งรับมาประมาณวันหนึ่งแล้วโดยปิดตำแหน่งของเจ้าซอเบแล้วก็เจ้าลูกมังกรเนี่ย ก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับเนี่ยก็จะมีเขียวๆเป็นระยะ อืมเอาไปใช้ป้องกันได้ด้วยนะครับ โอเคทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเจ้า Candy ซีรอนกับไวเบอรี่จะมีผลใน Meta Arena มากแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ